สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับผมพบกับผมช่องบ่าวเอ ชาแนล นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องบ่าวเอ ชาแนล กันด้วยนะครับผม ถึงฤดูกาลนะครับผมฤดูกาลว่าวนี่พามาดูครับผมว่าวนกครับผมว่าวนก วันนี้จะพามาติดดาดแก้วครับผมจะพามาติดดาดแก้ว นะครับผม วันนี้เลยนะเราตากก้าวนะเราตากก้าวนะครับผม นี่นะครับผม ตากก้าวเสร็จแล้วนะครับผม หรือเราจะทาที่ไม้ก็ได้นะ ทำกันสดๆเลยครับผมทำสดๆเลย นะครับผมทำกันสดๆเลยนะ ทำวานกนะวานกครับผม นี่นะครับผม ทำเร่งรีบครับผมเร่งรีบ นี่ครับผมวานก ข้อหมายเราเราจะตากก้าวก็ได้นะครับผม อ่านี่ก็คือ รีดนะครับผมเรารีดนะรีดรีดรีดอ่านี่ก็คือ เมื่อตอนนี้นะครับผมเซตไปหนึ่งตัวแล้วนะนี่วาวนกครับผมวาวนก นี่เซตไปหนึ่งตัวนี่ยังไม่ยังไม่ได้ทุกพวกเงินครับผมยังไม่ได้พวกเงิน ข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องไวอีชาแนลกันด้วยนะครับผม นี่นะครับผมวานกวานก นี่นะครับผมวานกวานก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาซ่อนจะมาซ่อนการผูกเงินครับผมว่าผูกตรงไหนนะครับผม ผูกเงินนะเราจะผูกให้ติดตรงนี้นะครับผมผูกตรงนี้ขึ้นมาสองอันนะแล้วถึงเชือกมาก้าวแกนกลางตรงนี้นะครับผมนี่จะก้าวแกนกลางตรงนี้เลย นะครับผมเชือกเชือกก็เชือกตะวาวรุ่นนี้นะครับผมให้ใช้ใช้เชือกก็ปาอยู่ประมาณนี้นะครับผมนี่ นี่เชือกอายุประมาณนี้นะครับผมให้ก็ตามนี้นะ ซึ่งตัวนี้ตัวซ่องครับผมว่าจุอ่าว่าวนกเหมือนกันแต่เป็นตัวใหญ่ครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม